เขางามครับพี่น้อง
หมาดัง
โอ้ใส่เบ็ดแล้วล่ะครับพี่น้อง ยี่สิบหลังครับเนาะ เหมือนเฮาที่ ครับ ไปเอาไฟเอาหยังมา อย่าเมืองพี่น้องว่ามันสิหมานบ่มาลุ้นน้ำกันเด้อครับพี่น้องไปพี่น้อง
มาพี่น้องมายามเบ็ดนำกันครับผมบัดนี้ หลังแหลงพี่น้องโอ้ โอ้หลังนี่บ่หล่นพี่น้องยังคือเก่าอยู่ครับผม เอาลุ้น ทางต่อไปพี่น้อง หลังนี่ผมใส่เป็นเบ็ดกบไปเลยครับผม ลองเบิ่งครับมันสิมีกบบ่ครับพี่น้อง อยู่ไสเนาะเบ็ดหลัง เนาะเบิ่งหาเบ็ดกันเลย เสียบเหยื่อไว้ครับพี่น้องไป เบิ่งหลังใหม่ต่อพี่น้อง หมานบ่เนาะมันพี่น้อง ใส่ พอป่นพอแกงบ่เนาะครับผม หลังนี้เนาะพี่น้อง อืม หลังนี้มีอาการอะไรพี่น้อง หลุดแล้วครับพี่น้องนะ ใส่หลุดแล้วครับโอ้หลุดครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อพี่น้อง มาลุ้นกันครับผมโอ้ คือบ่เนาะมื้อนี้พี่น้องคือมีซิมพี่น้องหมดครับผม หมานบ่ครับพี่น้อง หลังนี้มีเสียงครับพี่น้องมีเสียง หลังนี้มีเสียงครับผม การครับผม โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกปลาดุก นี่พี่น้องโอ้ ดูครับผม ปลาดุกครับผม โอ้พี่น้อง พี่น้อง โอ้ปลาดุกหน้าครับผมปลาดุกหน้า โอ้พี่น้อง โอ้ตัวอ้วนขนาดพี่น้องตัวใหญ่ผู้อ้วนดีขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปลดปลาเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องปลาดุกพี่น้องโอ้ มันมันพี่น้องมันมัน เดี๋ยวขอปลดกันด้วยครับพี่น้อง ต้องหักเงียงกันเด้อครับพี่น้องคนตะไลครับผมผมบ่หักเงียงนะครับเนาะ นี่ครับผม โอ้โห มันมันครับพี่น้องมันมันครับผม อ๋อนี่ก็ได้เก่งแล้วครับพี่น้องเลย อืม ครับผม เสียบเนี่ยไปนะครับผม มันแล้วพี่น้องมันแล้วมันแล้ว ให้น้องรุ่นกันต่อครับผมวัน มาแล้วหนึ่งเต็มครับพี่น้อง เสียงปลาดีถือว่าถือถือว่าครับหลังนี้ครับผม มีอาการมั้งเนาะ โอ้มีอาการครับผม เบ็ดคือไปจังซั่นครับพี่น้อง เบิ่งปลาเขาครับผมผม เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อครับผม เบ็ดคือไปจังซั่นเนาะบัดครับพี่น้อง อยู่บ่เนาะครับโอ้อยู่ครับพี่น้องอยู่ มาลุ้นกันครับผม โอ้ปลาคอใหญ่อยู่โอ้ เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้เบิ่งครับพี่น้องโอ้ ใส่งามๆเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวขอปลดปลานะครับเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวยามมันหลุดพี่น้องยามมันหลุดจะปลดปลานะครับผมผมโอ้ปลดปลาแล้วครับผมเนี่ย ตัวงามๆเลยครับติดสอง เฮี้ยงกันสองหลังเลยครับพี่น้องโอ้หมานคักขนาดพี่น้องเลย นี่ครับผม ครับ โอ้ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง ปลาดุกกับปลาลิ้นเพื่อปลาปลาคอนะครับเนาะให้พี่น้องมัน ปลดปลาแล้วก็ใส่เบ็ดกันครับพี่น้องก็ถือถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ได้สองแต้มติดกันนะครับผมหมานหมานหมานครับพี่น้อง ใส่งามๆครับผม เสียงปลาสวบครับพี่น้อง อยากการนะครับพี่น้อง นี่น้องพี่น้อง อันนี้เงี้ยบ่หล่นครับนี่ครับผม เงี้ยนี่พี่น้อง ครับ เอาหน้ามีเสียงเนาะ อืม หลังนี่คือเป็นสีพี่น้อง โอ้หลุดครับผม หลุดครับปลากินหลุดครับพี่น้อง อีกสองหลังสุดท้ายครับผม โอ้ทางนี้พี่น้องเป็นสีพี่น้อง โอ้เบิ้งครับเบ็ดครับผม เบิ้งขั้นเบ็ดครับผม อยู่บ่เนาะครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับผม โอ้คอยอยู่เด้อ สายเบ็ดอยู่ทางไหนเนาะนี่เนาะ ปลาอย่างน้อยพี่น้องคือเป็นสีพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกพี่น้อง โอ้ปลาดุกครับพี่น้อง พี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ตัวงามใจงามเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องนี่ครับผม นี่พี่น้อง โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง นี่ครับผมโอ้ พี่น้องเง่าจันลาดพี่น้องปลาดุกตัวนี้ โอ้ นี่นะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับผมโอ้ ครับพี่น้อง งามครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อครับ มันหมานครับโอ้เดี๋ยว ปลาดุกสอง ปลาคอตัวหนึ่งครับพี่น้องหมานหมานหมานครับพี่น้อง อืมพี่น้อง นี่มีพี่น้องเนาะ ตัวปลาพี่น้องโอ้ปลาคอน้อย น้อยคักแท้ละพี่น้อง เป็นตัวครับผม นะ ปลดปลาพี่น้อง พี่น้องตัวน้อยครับผมว่าสิปล่อยมันมันกินเลยพี่น้อง ปล่อยมันสิบ่ตายพี่น้อง โอ้สิตายพี่น้องบ่ได้บ่รอดครับผมมันกินแล้วเกิน เลยจำเป็นต้องได้เอาแล้วครับพี่น้อง เริ่มเก็บเก็บเบ็ดกลับเลยครับพี่น้อง เก็บได้ครึ่งเหลืออีก บ่หลายหลังครับเลยประมาณหกเจ็ดหลัง อีกสองหลังสุดท้ายครับ หมดเบ็ดหมดแล้วครับ โอ้มีอิ่มซิมครับผม ตัวก็มีอิ่มซิมครับผม เอาก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ได้ปลาสามตัวครับตัวใหญ่ๆนะครับเนาะเอาเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันครับพี่น้อง เนาะสำหรับ มื้อนี้ก็ เก็บเบ็ดแล้วครับพี่น้อง เก็บเบ็ดเรียบร้อยครับผม นี่ผลงานอยู่นี่ครับนั่นล่ะ ได้ปลาสามตัวครับพี่น้องแล้ว กลับไปบ้านเขาจึงเบิ่งผลงานนะพี่น้องเดี๋ยวขอเก็บเบ็ดยังเตรียมตัวกลับบ้านก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านครับผมไปพี่น้องไปบ้านนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ไปพี่น้องกลับบ้านครับผมบัดนี้ ไปพ่ออยู่หัวกินนี่แหละครับพี่น้อง เจ้าถิ่นเต็มถนนเลยครับผม นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องได้สามตัวครับผมตัวใหญ่ๆเลยครับมีปลาดุกครับผม
ไม่สิ
ปลาดุกแล้วก็ปลาคอตัวหนึงครับผมปลาดุกสองตัวครับ
ก็กลัว
นี่นะครับซ้ำนี่ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเบ็ดยี่สิบหลังครับ อย่างไรก็คือเก่าครับน้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจช่องเขาเชื่อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวได้ยิน